สวัสดีเช้าวันอังคารเดือนกันยายนนะครับ วันที่ 7 2021 เรามาดูนะ วันนี้เรามาดูนะครับ แนวทางการเทรดในระบบของตัว Fusion นะครับ แผนการเทรดของวันนี้ เมื่อวานนะครับทองคำนั้นได้วิเคราะห์ว่าเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น แต่ตลาดนั้น ได้มีสัญญาณในการเข้าเทรดชุดแรกนะครับ อยู่ตรงราคานี้นี่คือสัญญาณเข้าเทรดชุดแรกของตัวทองคำเมื่อวานนี้ แล้วทองคำนั้นได้ไหลลงมาโดน SL นะครับ ไหลมาลงมาโดน SL ก็จบไปเนาะ ชุดหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยลงลึกนะครับ ลงลึกมาทำ swing low ตรงจุดนี้ ชุดนี้ก็จะประมาณ เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งได้นะครับ ตรงนี้แล้วมีสัญญาณในการ buy นี่มันก็เป็นช่วงที่ดึกเกินไป เราก็ไม่ได้ buy เราก็ไม่ได้สามารถจะ buy กลับไปได้เนาะแต่ตรงนี้เป็นสัญญาณ buy นะครับ ในช่วง ตีอะไรก็ไม่รู้นะครับ อยู่ประมาณแถวๆนี้มีสัญญาณ buy กลับขึ้นมา ตรงนี้นะครับ สัญญาณ buy ตรงนี้มันจะอยู่ที่ราคา SL อยู่ที่ 250 จุด ตอนนี้วิ่งมาแล้วที่ 360 380 นะครับ ก็โอเคอยู่นะสัญญาณกำลังเป็นสัญญาณแนวโน้มของเทรนขาขึ้น ซึ่งทองคำนะครับ เช้านี้มองว่าจะต้องขึ้นไปทดสอบอย่างน้อย ที่มองถ้าเขาจะนั่นเป็นขาขึ้นได้จริง อย่างน้อยเขาจะขึ้นมาทดสอบที่ swing high เดิมที่ราคา 1833 นะครับ 1833.88 เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะว่าแนวเนี้ยเป็นแนวจุดที่เรามองในจุด TP แรก และ SL เรานะครับ วันนี้เราจะมองอยู่ที่โซนนี้นะครับ อยู่ที่โซนนี้ก่อน นะครับ อยู่ที่โซนราคา จุด swing low นะครับ ว่าเขา วันนี้เขาถ้าเขาไม่ทำต่ำกว่าราคา 1821.32 เนี่ย โอกาสขึ้นไปทดสอบ high แล้วทำสวิง นะครับทำสวิงแล้วไปต่อ ทำ swing high ใหม่ มีโอกาสสูงนะครับ วันนี้ทองคำเรา ยังเน้นหน้า buy อยู่นะครับ เรามาดูคู่ UJ นะครับ UJ นั้นเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้เรามองเป็นในฝั่งแนวโน้มของฝั่งขา sell นะครับ ฝั่งขา sell นั้นแล้ว UJ นั้นสวิง นะครับ มีสัญญาณในการเข้าเทรดนะครับ สัญญาณในการเข้าเทรด จะเป็นชุดนี้นะครับ จะเป็นชุดนี้ที่มีสัญญาณการเข้าเทรดตามจุดสวิง เราเข้าเทรดไปนะครับ ประมาณจุดชุดนี้แถวๆชุดนี้นะครับ แล้วสัญญาณนั้นได้ขึ้นไปถูก สวิงโดน SL ของเรา นะครับ สวิงโดน SL ไปจบนะครับเมื่อวานนี้ตอนนี้มันขึ้นไปทำ swing high นะครับ swing high ที่ไม่ได้สูงกว่า high ก่อนหน้าชุดนี้ ที่เรามองแล้วว่าชุดนี้แหละจะเป็นชุดกรอบ สำคัญที่เราดูอยู่ ก็คือราคาที่ 110.067 เนี่ยเขาขึ้นไม่ถึงทำ swing high ที่ไม่สูงกว่า swing high ก่อนหน้า ดังนั้นโอกาสที่ UJ นั้นจะทำ swing low ลงมานะครับ ทำ swing low ลงมาทดสอบที่ แนวรับด้านล่างราคาที่ 109.58 เนี่ย มีโอกาสเป็นนะครับมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบนี้ ถ้าเขาเป็นแนวโน้มที่เป็นแนวโน้มของเทรน ขาลงอยู่ ดังนั้นเราเห็นว่าจุดนี้เริ่มมีสัญญาณในการที่เราเข้า sell ในตอนช่วงถ้าเราเข้าตื่นทันเนาะ เราสามารถเข้า sell ณจุดนี้ได้นะครับเนี่ยคือจุด sell ของ UJ นะครับคือจุด sell ของ UJ ตามสัญญาณเทคนิคเลยเนี่ย เราสามารถเข้า sell ได้ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรเรา ตลาดวิ่งไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ประมาณสัก8:30เนี่ยตลาดวิ่งไปแล้ว เรารอครับเรารอให้เขากลับเข้าไป ยกตัวขึ้นไป retrace นะครับ ไป pull back กลับขึ้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขา pull back กลับขึ้นไปได้เนี่ยเราอาจจะไปรอสัญญาณสวิงจากสัญญาณเทคนิคของตัว Rainbow Momentum นะครับ หรือว่าตัวของสัญญาณ swing confirm ก็ได้ ครับรอกลับขึ้นไป นะครับแถวๆชุดพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วเราจะหาสัญญาณ sell อีกครั้งหนึ่ง ครับตอนนี้ UJ เรายังมองหน้า sell อยู่นะครับ เรามาดูตัว GU GU นะครับเมื่อวานให้สัญญาณในการ buy นะครับ buy ชุดนี้ buy แท่งเทียนแท่งนี้จากจุดสวิงนะครับ เมื่อวานชุดนี้นะครับ ชุดนี้เกิดจุดสวิง เราสั่งสัญญาณ buy ไปแล้วระวาง SL นะครับ วาง SL อยู่ด้านใต้นะครับ อยู่ด้านใต้มันลงมานะครับ ลงมาโดด SL เรา ลงมาตัว SL ครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วมีสัญญาณ buy ในสัญญาณครั้งที่สองนะครับ อยู่จุดนี้ เราจะเห็นว่าสัญญาณตรงนี้แต่ตัวโมเมนตัมของ GU นั้นเมื่อวานนี้ไหลลงแล้วนะครับ แต่ด้วยที่เราเล่นตามโครงสร้างของตลาดในระบบของตัว Fusion เนี่ย เรายังมองว่า GU นั้นยังไม่ได้หลุด swing low นี้ นะครับ เราเลยมองว่าเราจะเล่นฝั่ง buy ต่อ ก็เลยเข้าชุดนี้ไปอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ชุดนี้ไม่ได้ส่งซิกเนาะส่งซื้อไปชุดเดียวนะครับ ก็เล่นเลยปุ๊บมันก็ไหลลงนะครับ ไหลลงแล้วตรงเนี้ย ลงมาติดโดน SL นะครับ โดน SL ที่ไม่ได้เผื่อค่า spread พอดี ปึ้งนะครับ แล้วเขาก็วิ่งกลับ เห็นไหมวิ่งกลับตามสัญญาณสวิง โดยที่ช่วงระยะตีอะไรนะครับตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มีเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับ ระยะตรงเนี้ยมีสัญญาณในการเข้าเทรดเห็นไหมครับที่โมเมนตัมชุดนี้ ให้สัญญาณ buy ไปได้ประมาณเท่านี้นะก็จะวิ่งมาตรงนี้ก็จะประมาณ 270 นะครับ ก็ risk reward ก็190 จุด นะครับ แล้วก็ 270 ก็1ต่อ3นะครับ ก็1ต่อ3ได้ไปแล้ว ตรงนี้ถ้าเราเข้าเทรดณจุดนี้แต่มันก็ดึกนะครับ เพราะนั้นตัวของ GU นั้นเราจะเห็นนะครับว่าแนวโน้ม swing low ตรงนี้ยังไม่ได้ถูกทำลายนะครับ ยังไม่ได้ถูกทำลายที่เขาสร้างเอาไว้ ดังนั้นวันนี้นะครับ GU เนี่ยเราก็จะมองว่าทำ swing low เสร็จแล้วจะขึ้นไปทำทดสอบ swing high ด้านบน แล้วจะเกิดการ retest throwback ลงมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะไปต่อ แบบนี้นะครับ แบบนี้เราจะมองวันนี้แผนของตัว GU นั้นเนี่ยเราจะเล่นฝั่ง buy เหมือนเดิมนะครับ ฝั่ง buy เหมือนเดิม แต่การรอสัญญาณเข้าเทรดนั้นสำคัญนะครับ ก็จะต้องดูว่าสัญญาณมาในจังหวะไหนนะครับมาเรารอสัญญาณ buy เหมือนเดิมนะครับ ส่วน EU ว่านี้ไม่ได้ให้สัญญาณ sig อะไรนะครับ ก็เป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่แล้ว แต่ตัว GU นั้นค่อนข้างที่เมื่อวานลงลึกนะครับ สามารถทำลาย swing low ชุดนี้ได้ นะครับ ทำลาย swing low ชุดนี้ได้เหมือนทำท่าจะลงลึกเมื่อวานนี้ แต่ไปติดสวิงนะครับ ติด swing high ชุดนี้ ซึ่งเป็น swing high ในโครงสร้างของตลาดนะครับทำให้ตรงนี้ เราจะเห็นนะครับว่าเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่ ดังนั้น EU ยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ จุดสวิงเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือทำ swing high swing low แบบนี้ นะครับ แล้วขึ้นไปทำ swing high เห็นไหมครับ ขึ้นไปทำสวิงนะครับ แล้วก็ลงมา กดมาให้ติด แล้วกระแทกขึ้นไปทำนะครับ เสร็จแล้วร่วงต่อลงมา จังหวะที่ร่วงลงมานั้นเขาร่วงไม่สุด แล้วเขาเบรกขึ้นไปแบบนี้ ตอนนี้อยู่ราคานี้เรามองว่าราคานี้นะครับ เพราะนั้นตัวของ EU นั้นเนี่ย low นี้จะเป็น low สำคัญของเขานะครับ ตอนนี้ low ชุดนี้จะเป็น low สำคัญของเขา เพราะฉะนั้นตัว EU ถ้ามาทำ swing low ต่ำกว่า low ราคาที่ 1.1855 ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ EU จะเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นต่อนะครับ จะเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นต่อ แล้วเขาจะขึ้นไป นี่ขึ้นมาทดสอบ swing high นี้ก่อน ที่ 1.1908 แล้วอาจจะไม่เบรกขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าไม่เบรกขึ้นไปเลย <coughs> ก็จะเกิดการ นะครับ retest throwback ลงมาตรงนี้ เพื่อมาทดสอบจุดใดจุดหนึ่งก่อนนะครับ พัก นะครับ พักเสร็จแล้วเขาวิ่งขึ้นต่อทำ swing high ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะนั้น วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้แผนเทรดของตัวระบบ Fusion นั้นนะครับ ในวันที่ 7 เนี่ย วันอังคารเนี่ยเราจะอยู่นะครับ ทองคำนั้นเราจะมองสัญญาณ buy UJ เราจะมองหาสัญญาณ sell ส่วน GU นั้น เราจะเล่นฝั่ง buy และ EU เราจะเล่นฝั่ง buy เช่นเดียวกัน นี่คือแผนเทรดของวันนี้ในระบบตัว Fusion นะครับ รอสัญญาณ Signal ในการเข้าเทรดระบบ Fusion นะครับ สัญญาณตัวอย่างในการเข้าเทรดนะครับ ได้ที่ห้อง Line นะครับ ของ Forex Modern และ ทีม InnoTrade นะครับ